มาเลยตรงมาเลยปะ
เฮ้ยมามามา
ตรงมันอยู่อาเทน่า
ฝั่งด้านซ้ายด้านฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
มีใครเบื่อบ้างมีใครเบื่อบ้างมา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 
มาพวกเราขับมาขับมา พี่ เจอเจอปั๊มไปเลยปั๊มไปเลยถ้าเจอปั๊มไปเลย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 
ตรงไหน
ครับพี่
ฟังพี่นะชนไปไปทะลุไปฝั่งมัน
ทะลุไปทะลุไปเบื่อทะลุไปฟังฟังทะลุไปฝั่งมันนะชนชนแล้วทะลุไปฝั่งมันนะชนแล้วทะลุไปฝั่งมันนะเว้ยทุกคนฟังฟัง ทะลุนะทะลุไปให้ได้นะอย่าอย่าหลุดฝั่งเรานะเว้ย ทะลุไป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 
ทะลุไปทะลุไปทะลุไป
ใครปั๊มระเบิดอ่ะ
ให้ระเบิดไปดูหน่อยตัวปืนไปดูหน่อย
ไม่มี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 อย่าลงมาข้างล่างมาฝั่งมันยังมาฝั่งมันหมดยังมีใครไม่มาเปล่า
ฝั่งมาหน่อย
อาเธอร์ลงเลย
มาดิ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 จอดดิจอดดิลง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 ลงลงลงจอดลงลง มามารวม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 ก่อนรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน ควรยังกากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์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 ยังจ่าย
เฮ้ยเร็วๆกลุ่มใหญ่เข้าวงดิเข้าวงดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดับอีกดิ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 
ไม่ได้ลอยเอ็ดีไม่อร่อยเอ็มดีไม่อร่อยไม่อร่อย ไอ้ตัวไป
คนละชั้น
กากไอ้เหี้ยแม่มึงสัตว์ไปไหน
เพื่อนไปด้านล่างไปดิ
ตัวแก๊งมึงอ่ะไม่อย่างควายอ่ะ
ตายไหมตายไหมเพื่อนตายเพื่อนตาย เหลือยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อชัวร์ สวย
ตายกูตายกูตาย
ร้องดิไอ้ขยะ
ไอ้เหี้ยทำไม SMD มันไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยวะไอ้สัตว์กูไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะควยแม่งกากอย่างวะไอ้สัตว์
เปิดนี้มันจะการอะไรเช่นจะการอะไรเช่นจะการลุงเช่นนี้ก่อนลุงเช่นนี้เอาเช่นนี้เอาเช่นกาขาวด้วยลงมาข้างตามมาได้ตามมาได้ลงมาได้เช่นกาขาวด้วย คุยอะไรสัตว์กระจอก คุยอะไรเหี้ยเสีย
เฮ้ยดิ
คุยอะไรหนีมันหมา
นี่ผมหันไปมีแต่เพื่อนเราอ่ะเหี้ยกูเล่นที่ไหนเนี่ยอ๋อเนี่ย
มึงจะดีไหม ทำครัวอะไร
จอกจัดเลย
ตายปะแก
ทำคุย ทำคุย เหี้ยหนีดิไอ้สัตว์หนี
เฮ้ยมึงกากจะไว้ได้ดีไอ้ควายไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแก๊งมึงก็แพ้แล้วไอ้สัตว์ไอ้ควาย เหนียมควายเลยไอ้ขยะ
ไอ้เหี้ยเนินเด็กควาย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนปิดชุบเพื่อนปิดชุบ
มากินอาการมากินอาการมากินอาการ
เหี้ยอะไร ไปไหน
หนีไปหนีไปน้อง
เบอร์ดี้เบอร์ดี้มันไม่มีคุยหรอกเบอร์ดี้
เซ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  อะไรวะไอ้เหี้ยไม่ได้ฆ่ากันเลยเหี้ย เอ็ม ดี ไม่มีให้กูฆ่าเลยอ่ะ
เหี้ยกากเพื่อน
เลยพี่ตามเลยตามเลย
เหี้ยเพื่อนหมดแล้วไอ้ควาย
ตาย ตายหมด เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไม เอส เอ็ม ดี มันกากขนาดนี้อ่ะไอ้เหี้ย ควยกูไอ้สัตว์ กูไม่เห็นมันยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสัตว์ใครแม่งสั่งลงไฟไว้อย่างโง่เลยสัตว์
กองรวมเนี่ยส่งไปกองรวมเนี่ย
ควย ไอ้เหี้ยพูดจริงนะไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ฆ่ากันเลยไอ้สัตว์
อะไรอ่ะเซตที่อะไรอ่ะแพ้เหมือนเดิมเลยอ่ะโอ้เซตที่อะไรอ่ะ
นิ่มกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยเซตนี้นิ่มจัด
กากจริงนะกูสาบานเลยไอ้สัตว์เซตนี้โคตรกากเลย ไอ้เหี้ย โคตรกากไอ้เหี้ย โคตรกากไอ้ควาย ฟังนะไอ้สัตว์ไม่ ไอ้เหี้ยไม่ว่าไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันก็กากเหมือนเดิมไอ้สัตว์ อดีตก็แพ้พวกกูปัจจุบันก็ยังแพ้ไอ้สัตว์และปากดีไอ้ควายขยะไอ้สัตว์ โคตรกากไอ้เหี้ย
เอาศพขึ้นรถไปศพขึ้นรถไปศพขึ้นรถไปศพขึ้นรถ
โอ้เบื่อที่ไหนเหี้ยไม่ได้เล่นเลยแม่งกากอะดิ
ไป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  ไอ้นี่นี่ตัวถ่วงเลยสัตว์ เอ ดี สิบ
เว้ย
มึงมีแผนด้วยแต่มึงไม่มีสิทธิ์ชนะกู
เออ กู กูยังไม่ได้ทำกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไอ้เหี้ยแพ้แล้วอ่ะแก๊งแพ้โคตรไวอ่ะ ไอ้เหี้ย รถอยู่ไหนพี่ชายตามยังเดี๋ยวซ้ำให้ แก๊งมึงแพ้ไวไปเว้ยเหี้ย
เหลือดิบอกเพื่อนได้ศพเหลือ ผมเพื่อนได้วอลศพเหลือดิบอกเพื่อนได้วอลศพเหลือดิ
คนดูครับ คนดูเดี๋ยวเจอกันไฟหน้าเคลียร์ปะ
คนละที่เลย
เดี๋ยวเจอกันไฟหน้าไอ้เหี้ยแก๊งมันกากเกินอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมไปโฟกัสอุ้มก่อน